เพลงอยู่
ของน้อง
อ่ะอ่าน้องๆเอาลงไป เดินหน้าเด้ออ่า
เซ
เอาขอเล่นนะเอา
ไป
ไม่ยัง
มีพี่น้องเขาก็ซื้อเครื่องมาให้แม่เฒ่าคำ
มอบให้มอบให้อยู่นี่เลยเด้อ อืม
จะมี
มาดิน้องจอยนะให้อันน้องพลอยจำให้ไว้ให้น้องใจก็ได้
อ่ะ
มาให้ยืนขึ้น
ยืน
ยืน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 พี่ มา อ่ายาวเขาอีกเออเอานี่มอบให้เอาเบิ่งให้ให้ถ่ายรูปให้นะอ่ะน้องจันถ่ายรูปนี่ไซส์ให้เบิดเลยนะ คนนี่มันเป็นอะไรแท้
ทีมงานตัวเองให้ใส่เบิดโลด
ไซส์ให้ครบ
ใช้ทางนอนบ่หรือใช้ทาง
น้องตังน้องตัง
น้องตัง
เดี๋ยว นี่มีอย่างแน่ละ
อันนี้ผ้าห่ม
หมอน
นี่ผ้าห่มหมอน
ผ้าห่มสาดแล้วก็แพร
เอานี่เอาออกมาหนีแบบนี้อืมมา
หม้อ
เอาหมอบเด้อนี่เด้อ
เจ้า
นี่นะครับ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เออครบสุดแล้ว
โอ้ อะ
เอามอบอ่ะเด้อ ถ่ายรูปก่อน
ยัน
ถ่ายรูป
นับในแม่ปัก
นับนะแม
เออน่ะ
หนึ่งสองสาม
่ เออ
เอา น้องจอยมอบเลยบอกเลยกล่าวกับ เอฟ ซี นำ
อ่ะพี่น้องตอนนี้สาวจอยก็ได้มามอบเครื่องให้แม่เฒ่าแล้วก็เป็น
อืม
ที่นอนนะพี่น้องเนาะก็ครบสุดบ่แล้วล่ะที่นอนนี่ก็ก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นมาช่วยที่สาวจอยได้ไป
อืม
ถ่ายมื้อนั้นเนาะพี่น้องก็ต้องกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนั่นล่ะแล้วก็ ก็บ่ฮู้ว่าซื้อจังได๋ซื้อเพิ่นไอ้
อืมมีแต่บอตอมหู
มีแต่บ่าวต้อมพี่น้องก็ต้อง
บอตอมหรือบ่ได้หู
กราบขอโทษขออภัย
เออตาจอยนำ
ต้องขอโทษขออภัย
นำหลายๆ
โนเป็ด
แล้วก็สิเอาเฟซเพิ่นขึ้นเนาะหรือว่า
เออ
ตัวที่เพิ่นส่งให้อะนะ
เออตาจอยน้ำเลยโอเป็ดมันนี่
ขอบคุณหลายๆเด้
นี่อันนี้นี่หูบอกว่ามาจากสุรินทร์ไหม
อ
โรงงานจากสุรินทร์นี่นี่บ้านหนองเรือนะ เออเอาเอาไปเลยเด้อวันนี้เด้อ
แล้วก็ต้อง
แบกไปเลย
ขอบใจไอเตียงและขอบคุณไอเตียงนำพี่น้องที่เพิ่นสละเวลาที่อาจจะมีข่าวเพิ่นเนาะพาไปซื้อเพราะว่าบ่าวต้อมสาวจอยก็
เลยเลย ใส่กัน
บ่ได้เอารถไปแล้วก็เพราะว่าอ้ายเพิ่นไปก็เลยว่าไปนำ
ไปไปน้ำกัน
นำกัน
ไปเอาไปเลยบัดนี้ ปิด
จะเป็นเฮือนของแม่เฒ่าสาวจอยหรือแม่สาวจอยเอง
มักม่วนหลายเฮาก็สิเต้นแล้ว
เฮือนงามในหมู่บ้านนี่พี่น้อง
เฮือนรังรักในตำนานอย่างน้อยก็สิเป็นตำนานละ
เฮือนนี่ก็จะเป็นตำนานฮักของบ่าวต้อมสาวจอยเนาะพี่น้องเนาะก็อีกบ่นานได้นี่ ก็คือ
มาหน้าก็โดนลื้อ
สิได้ สิได้ปิดตำนานเฮือน
โอ้เฮือนหมู่เก่าเลยเฮ็ดใหม่เนาะ เอาเป็นตากล้อง คนสวย ตากล้องเอ้า
เลยนกแซงละ
ว่ายังมีคู่บ่
แม่บ่าวต้อมสาวจอย
แม่นว่ะ เออสมพรมันจังห้องอีแม่
แม่ แม่นึก
ถ่ายวิดีโอหรือวะ
อีแม่
เออ
ไปน้องจ้อยย่างย่างข้างหน้า
คอยไม่กินไอ้คอย
คนหุ่นดีก็มั่ว เออเอานั่นละไปไปไป อีแม่ผู้ยังฮ้องอยู่นี่ลูกเพิ่นน่ะบ่มีดอกว่าเป็นคนน่ะ มีแต่ตัวหมาตัวแมวตัวแบะ
เมียชาวบุอดู
อย่าลืมเด้อ อันเล่าอันคลิปขึ้นรถเมล์เด้อ
ใครมัน
อยู่อยู่บ่
อยู่นะ
ฮะ
อยู่นะ
ดูดิ เออเรื่องอะไรบ่
มีมี
ป้าเบิ่งผลหมอกหมอกไม้เพิ่น
ป้าหมู
โอ้ยหวังว่าอันเพิ่นคงสิเอ็นดูเนาะ ถ้าเพิ่นเอ็นดูนี่เรียนจบปริญญาตรีก็ยังได้ แต่ต้องฟังความเบาเสียงไงได้จังใดน่ะ อืม
จังซี่วะ
เปิดประตูวิเศษ
ตอนนี้เปิดว่าได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราก็จะมาหาน้องกูดพี่น้อง
เรียนเก่งที่สุดของหมู่บ้านบ่นี่
ป้า
เออเนาะ
อุดมสมบูรณ์แฮง
เอาเมืองเพิ่นมันแล้วเนาะ ขอเมื่อก็ได้บ่จักนานหนึ่ง
แม่ตัวได้กด แม่เสียบ้างแม่
มีเปิดเดียว น้องกูดสบายดี
โอ้น้องกูด สบายดีนะกูดอีลาเฮ็ดหยังอยู่ลูก
ไหนไหน
ตำบักหุ่งตำสู่น้องกินบ่
โดย
สบายดีกะลูก สบายดี
น้องกูด
ดี
นี่เด้
เออคนนี้บอกโอ้มันปานนี้พุ่นบอก โอ้เฮ็ดอย่างนั้นตำบักหุ่งก็เป็น โอ
ตำบักหุ่ง้สู่น้อง
ตำบักหุ่งอีก
ใครได้บ่นี่เบิดเท่านี้เนาะ
เบิดเท่านี้บ่ล่ะ
เอ้ยจอยเต็มหมดละ
ไปจ้อยตันทางเลย
อ่ะ
อันนี้เฮือนครัวพุ่นนี่เนาะ
แอน
เฮือนครัวน้องกูด นักเรียนเก่งที่สุดของบ้านนาดีประถมโรงเรียนโรงเรียนประถมบ้านนาดี เออ กำลังให้อย่างอีกลูกหึ ตำให้ไอเตียงกินบ่
สบายดีผู้ใหญ่ก็ลูก
สบายดีก่อนลูก สบายดีก่อนโอเค
อ่า
เก่งหลาย
ตำให้ไอเตียงกิน
แม่แม่พ่อไปใส่
ขุดกวน
พ่อโอ้ไปภูแม่ก็ไปหาหน่อไม้
มีไปหาหน่อไม้
ไปโดนแล้วบ่ล่ะ
อันนี้เราเอาน้องบ่
โดย
เออ
โอ้วิธีเพิ่นตำบักหุ่งพี่น้องเพิ่นต้องเอานี่แหละ กองบ่ให้
เออปลาแดก
แม่นบ่ให้กะ
อืม
อีหยังก็กลางหรือว่า
ให้กลางลง
ตอนประเดกลงพี่น้อง
โอ้โหตำบักหุ่งให้ ตำบักหุ่งกิน
อ๋อ
เก่งเก่งเก่ง
อ่ะมาเบิ่งฝีมือของน้องเพิ่นพี่น้อง
เดี๋ยวสิซีมึงเนาะ
แม่น
เฮาซีมเบิดคนทำมาน้ำเดียวนี่
โอ้ประเดกเพิ่นโหนัวแฮง โอ้เพิ่นต้องตองแล้วเพราะว่า
มันมีตัวหนอน
เป็นแม่นอ่ะ สังเกตนะคะน้องพลอยเวลาตำมะฮุ่งต้องใส่จากซ้อนน่ะคาร่า
อีหล่าเฮียนอยู่ห้องไหนล่ะ
ปสี่
ปสี่เคยเคยได้ที่เท่าไหร่แด้
ที่หนึ่ง
ที่โอ้โห
ที่หนึ่งตลอด
ที่หนึ่งเลยว่ะ
โดย
บ่มีผู้ใดญาติลูกเลยบ่บ่มีไผกล้าญาติเนาะอืมแต่ละมื้อย่างไปเรียน
ปสี่
เดี๋ยว
เตะ
เดี๋ยวแม่แม่เพิ่นซื้อหยัง
ซื้อหมอน
ซื้อหมอนพ่อเด้
ชื่อวัน
ซื้อวันมีไอ้น้องจักคนหึ
ชื่อ
ไอ้น้องลูกหั่นนะ
หลายคน
หลายคนเอื้อยกกซื้อหยัง
กกชื่อออด
ซื้อออดแล้วไผอีกบัดนี้
ชื่อฮู
ซื้อหูเอื้อยบ่อาย
เอื้อย
อืมเอาไล่มาเบิ่งดู นางหยังทวิตน่ะเอื้อยกกน่ะ
น้องออด
นางออด
น้องฮู
นางฮู
น้องแนท
นางแนท
โจ
เท้าโจอายอีกบ่ฮะแล้วมันไผบัดนี้
เอ้ยยม
เอื้อยยมหู
ไอ้ลม
หลายคน
ห้าหกไอ้ลมไผอีกบัดนี้
นี่นี่
เจ็ดเจ้าน้องแปดคนลูกเราว้าดลูกอยากเฮียนห้องห้องใดหึ
จักนี่ไหม
บ่ว่าลูกหาอยากเฮียนอยากเฮียนห้องห้องใด
ในใจในใจน้อง
ในใจลูกหาอยากเฮียนห้องห้องใด
มเจ็ด
จบมเจ็ดบ่อยากไปเฮียนต่ออีกบ่เป็นหยัง
บ่ฮู้นำแม่
บ่ฮู้นะแม่อีก เอาลูกบ่อยากเป็นหยังบ่ซะอยากเป็นอยากเป็นชาวนาอยากไปหาฟืนคือเก่าบ่หึอยากเป็นหยังใหญ่มาอยากเป็นหยัง
ความคิดหะนะ
อยากเป็นหยังลูก
ความคิด
เป็นครูเป็นแพทย์ หรือว่าเป็นกรรมกร เป็นหยัง
ตำรวจ
เอ้ยบ่มีในบ่อนซอยให้เขาเลือกเลยให้เลือกเลยอยากเป็นตำรวจ อยากไปเรียนตำรวจ
เลย
อ๋อเป็นเป็นหยังเจ้าอยากเป็นตำรวจจ้ะฮะ
บอกเหตุผลเพิ่นเลยดู
เป็นหยังเจ้าอยากเป็นตำรวจลูก
จัก
บ่จักแหน่แต่ว่าเห็นเห็นเห็นตำเห็นผู้สาวตำรวจผู้บ่าวหลายเนาะ ก็เลยอยากเป็นตำรวจเนาะเบิ่งไอเตียงซีมก่อนว่าผ่านบ่มานี้เอามาดูอันนี้สีซีมนี่ว้ายซีมอยู่ครบเหรอ
อยู่คงมันเซฟเนาะ
มีมีขี้แมงวันอยู่บ่อยู่ในนี่ขี้ไก่ขางบ่มีเนาะเด้อไอซีมึงเด้อมันเข้าไปอยู่ <coughs> เผ็ดกินเผ็ดปะนี้บ่ลูกอืมไปไปเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อน
ไป
หูหูเพิ่นละไปเบิ่งเฮือนก่อนไปออกมาลูกออกมา
ไป
อืมออกมา
ขยันเออไป
โอ้มีความขนาดขนาดก้มไปเลยได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งทุกทุกเดือนเนาะแล้วก็ทุกปี เฮือนเฮือนเสิร์ฟ
สะอ่อน
นี่คือว่า ลูกหลายแท้แปดคน
เบิ่งพี่น้อง
สำหรับน้องน้องอย่างต่อซื้อเพื่อนนะ น้องกูดนี่เป็นลูกคนที่ คนที่เจ็ดเนาะเอาน้องอีกนี่นะ
เบิ่งเฮือนน้องกูดพี่น้อง
อันนี้ว่าเฮือนลุงอ่ะเฮือนแท้ๆนี่
เฮือนน้องกูดก็จะมีหัวหอมหลายแฮง
อ่าแล้วลุงนอนอยู่ไสสบาย แล้วลุงนอนอยู่ไส
เอ๊ะเบิ่ง
นอนไหน
อู้ผักบัว
นอนทางห้องพ่อนอนอยู่ไส
ผักบัวหลายแฮง
เมื่อกี้เมื่อกี้ทำปะตะแจติงลินที่มันนูน
แล้วต้อง
สะอ่อนสะอ่อนมันอู้เพิ่นพี่น้อง
เป็นไรนะ
น้อง แล้วจังลูก แสดงว่ายังอยู่มีสี่คน รวยอายแล้วไปเฮ็ดเวียกไปแล้ว แต่ลูกแปดคนตอนนี้ไปไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาแล้วสี่คนแล้วยังแต่สี่คนเนาะยังลูกสองคนเพิ่นกับน้องลูกเอาน้องมันบ่นี่
ดูสระของ
อืม งามแฮง
สะอ่อนสะอ่อนโซนผักเพิ่น
เอาน้องเด้อ หาข้าวหาน้ำ
น้องนะ
เอาให้น้องกินหมดนี่ลูก อืมลุงเนี่ยเอาให้น้องกินเฮ็ดกินให้น้องกิน
น้อง น้องก็คำหูแฮงนะ
ความหูความมึงนุก
พุ่นน่ะ โอ
จกกินเองเผ็ดบ่เผ็ด
้ เผ็ดก็ยังกินได้เนาะ
บ่เตียงนี่กินบ่ได้แล้ว
มื้อนี้เราก็มาบุก
แซ่บบ่ลูกแอมบ่ แอม แอมนะ อ๋อเห็นภาพแบบสิเลย
ไปอู้ก็ตรงนี้
ว้าว
ทับตัวไม่ถูกเลยงงๆอยู่
งงอยู่มันหลายคนแท้
อะไรทำไมคนเยอะจัง
น้องจ้อยตะกี้อันเป็น เป็นเอื้อยกกคนกับแบบซี่บ่
แม่น
อืม หูความแต่พี่น้องเลย มาโดยบ่ได้นัดเลยนะนี่พี่น้อง บ่เตียงมานี่บ่ได้นัดเลย
แบบเพิ่นน่าจะอึ้งเนาะมาเฮ็ดหยังคือสิงงอยู่แม่นบ่น้องกูด
น้องกูด น้องกูดอันมีเสื้อขาวจักตัวลูก
มีสอง
สองตัว
เลย
มีสิ้นจักผืน
สอง
สองผืน นุ่งได้จักปีละเสื้อกับสิ้นน่ะ ฮะ ปีนี้ได้ซื้อบ่
ปีนี้แหละย้าย
เออของอันของคู่เพื่อนอันแบบนี้อันเขาอีหยังพวกบริจาคแม่นเขาเจ้ามายาย
อ๋อเขาเจ้ามาย้ายเขาเจ้าบริจาคมา
เขาเจ้าบริจาคให้
ตัวตัวตัวที่สองนั่นแหละแม่ตัดผมขายซื้อให้
เออแม่ไผก็
แม่เพิ่นหันตัดผมไปขายให้เวียดแล้วเอาเอาเงินที่ขาย
เอ
เอาเงินที่ขายผม
ผมหันไปซื้อ
อบ่
ไปซื้อให้ลูก
โอ้
แม่เพิ่นเนาะพี่น้อง
เอาผมไผไปขาย
ผมผมเพิ่น
ผมแม่แม่
เอาผม
ผมแม่
ของน้องนี่แหละ
โอ้ขายขายผม
ขายผม
แม่น เพื่อสิอันไปซื้อเสื้อเสื้อขาว
อ่ะ อย่าขายผมนะ เออถ้าขายผมแล้วจะไม่มีใครดูแลนะ
<laughs>
<laughs> มึงแม่มึงซ้ำลอมซ้ำแลมเอ้ยหูความแท้
กินได้เนาะเห็ดก็กินได้แซ่บบ่
เดี๋ยวนะ แอมบ่ลูก แอม
เอ็มอะ
แอมอ่ะ
มีน้อย
<laughs>
เคยบอก
แอม
เออ เป็นตะปุตะปิเป็นตะแพงแท้พี่น้องเว้ย
ตำหมด
เฮ้ย เอ้า ก็สิได้เบิ่งส่ำนี้แหละ ดีใจละ นี่ ฟังฟังบ่าวถามเด้อ เดี๋ยวบ่บ่าวเตียงถามเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวสิถามน้องเพิ่นก่อน น้องกูดถ้ามีคนอยากเอาลูกเป็นลูกบุญธรรมฮู้บ่ลูกบุญธรรม
โดย
ลูกเลี้ยง เออเพิ่นสิเป็นบ่ มีแม่อีกคนหนึ่งคอยส่งเสริมลูก คอยอั่นซื้อเครื่องงามๆให้ลูก แต่ลูกก็อยู่นำแม่ลูกนี่แหละ ส่งลูกให้เรียนสูงๆเอาบ่อืมลูกใช้เงินเก่งบ่มื้อหนึ่งได้เงินไปโรงเรียนจักพัน
ละสองเทื่อละพันหนึ่ง
เทื่อก็สองพัน เทื่อก็พันหนึ่งเบิดมื้อบ่
บ่เทื่อกะตอนเช้าสองพันบ่เทื่อก็บ่ได้ซื้อ
ตอน อืม แล้วคันบ่ได้ซื้อแล้วลูกเอาไว้เฮ็ดหยัง
ซื้อตอนแลงก็ซื้อแล้วก็มาสู่ข้าวน้องกิน
ซื้อมาสู่น้องกิน
โดย
เอาเงินแม่ให้ไปโรงเรียนน่ะได้
โดย
เทื่อบ่ได้เลยก็มีบ่ เทื่อได้หลายได้จักพัน
พัน
ห้าพัน
สามพัน
สามพัน หลายสุดแล้ว
หลาย
โดย
โอ้ฮู้เอาน้อง
ไปตอนนี้เราก็จะกลับบ้านก่อนกลับก่อนเด้อน้องกูดเด้
บ๊ายบายลูก
อ
บ๊ายบาย
เออไปบ๊ายบายก่อน มีน้อยบ๊ายบายก่อน โอ้ยแหงเพิ่นน้องเพิ่นน่าฮักแฮงพี่น้องไปตอนนี้สาวจ้อยก็จะขอตัว
โอ้แต่หูความเนาะบ่เอวบ่อันนั้นมึงนี่
กลับก่อนพี่น้องไปตอนนี้ก็มื้อนี้เราก็มาหาน้องกูดนะพี่น้องหลังจากที่นะคะสิเดินทางกลับก่อน น้องเพิ่นฮู้ความแฮงพี่น้องเอ้ย
อ่อนพักเนาะงามอันนี้บุดู
ยังมันดู
นี่บุดู
<laughs>
เออ
ปีก็ยังไม่
เอื้อมบทถึง
ดาวก็มีไว้เบิ่งไว้
ดอกเด้อหัวใจของน้อง
มา อี พี นี้สาวจอยก็สิขอจบก่อนพี่น้องสิขอจบคลิปสิขอลำลาพาจาก
ไป ย่างไปบุกคนดู
เอฟ ซี ค่ะ <laughs>
กลางคอเลย
โอ้ถือไอ้
อัดนะแม่หัวน่ะ
ถือถือไอ้จอยอัดเนาะ
เมื่อยอะไร
เอออัดว่าผู้ใดอันหุ่นดีฮะ
อืม แม่นบ่ลองตัวนั้นบ่
อย่านะหัวบ่เข้าเลยแล้วกัน
เอาไป
เก้านั่นแหละมันก็เข้า
โอ้ย
เออจังสั้นละวะไป
นู่นเองอ่ะ
เบิ่งเออ
เออจะจูนะก็ได้
เออละ
ติงไว้กะกี่อะไรที่จุกไหน
<laughs> เออละสมอเด้อ
เออ
อ่ะพี่น้อง
เราแต่ภาษาโซ่แล้วค่อยจะเข้าใจหน่อยหนึ่ง
กะ อีพีนี้สาวจอยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนนะพอก็มาติดตามนำกันว่าสาวทีมงานของบ่าวต้อมสาวจอยบ่าวเตียงสิไปไสต่อแล้วก็สิเฮ็ดภารกิจอีหยังต่อนะพี่น้องก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนก็กล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สบายดี